ขายด่วน ราคาถูกที่สุดในโครงการ คอนโดหรู เออร์บาโนแอบโซลูทใจกลางเมืองสาทรติดไอคอนสยาม พื้นที่ 38 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น พร้อมระเบียง ราคาเพียง 3.3 ล้านบาท ได้วิวสุดหรู facility ครบ ทั้งสระว่ายน้ำบนดาดฟ้า ฟิตเนส ซาวน่า พร้อมวิวพาโนรามาสุดปัง ห้องพร้อมอยู่ เฟอร์นิเจอร์ครบชุด ไม่ว่าจะเป็นโซฟา เตียงนอน หรือตู้ built-in พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน จะซื้ออยู่เอง ก็ได้ไลฟ์สไตล์หรูสุดชิค ติด BTS ใจกลางเมือง เดินทางไปไหนก็สะดวก หรือจะลงทุนปล่อยเช่า ก็ได้ราคาดี เพราะยิวสูงกว่า 7%บวกกันเลยทีเดียว แอบกระซิบว่าคอนโดนี้เป็นแหล่งที่พักยอดฮิตทั้งของคนไทยและชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว ใครอยากได้ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะทำเลนี้ ราคานี้ไซส์ห้องขนาดนี้ไม่ใช่ว่าจะมาให้เห็นบ่อยๆ เรียกได้ว่าเป็น rare item กันเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังหาคอนโดหรู ราคาดีที่สุดในสาทรบอกเลยว่าห้ามพลาด